New Life อัศจรรย์การแพทย์ เรากำลังติดตามชมเรื่องราวชีวิตของน้องเซน ผู้ซึ่งเคยป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมีย และต้องทำการถ่ายเลือดทุกเดือนจนกว่าจะหา DNA ที่สามารถเข้ากับร่างกายของน้องเซนได้ ซึ่งกินเวลากว่า 5 ปี จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อผู้เป็นแม่ตั้งครรภ์ลูกคนที่ 3 และจากผลการตรวจพบว่า DNA ตรงกับของน้องเซน ซึ่งนั่นหมายความว่าน้องเซนจะได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูก จากนั้นอาการของน้องเซนก็ดีขึ้นเป็นลำดับ และยังคงเป็นอีกครั้งที่อัศจรรย์การแพทย์ได้พลิกชีวิตของน้องเซนให้กลับมามีชีวิตได้ตามปกติเหมือนเด็กคนอื่นๆทั่วไป
ครับสำหรับโรคซีดพันธุกรรมธาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนที่เป็นโรคเนี่ยจะต้องมีคุณพ่อและคุณแม่เป็นพาหะนะครับคนที่พาหะเนี่ยจะเหมือนคนปกติทั่วไปไม่มีอาการ แต่คนที่เป็นพาหะเหล่านี้เนี่ยจะมียีนที่มีความปกติครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งในคนไทยเนี่ยมีคนที่เป็นพาหะของโรคธาลัสซีเมียเนี่ยร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 40 แล้วแต่ภูมิภาคเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า 60 ล้านคนเนี่ยมีคนไทยที่เป็นพาหะของโรคนี้คือ 10 ล้านคนด้วยกันนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าพาหะกับพาหะมาแต่งงานกันเนี่ยโอกาสที่ลูกจะเป็นโรคเนี่ยประมาณ 25% นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น น้องเซนสาเหตุที่เป็นโรคเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อและคุณแม่เป็นพาหะของโรคธาลัสซีเมียนะครับเพราะฉะนั้น น้องเซนก็เลยมีโอกาสที่เป็น1 ใน 4นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยน้องเซนเนี่ยจะต้องได้รับการปลูกถ่ายโดยที่ว่าจะเอาต้องคนที่มีเนื้อเยื่อตรงกันเพราะฉะนั้นโอกาสของคนที่มีเนื้อเยื่อตรงกันก็คือพี่น้องที่มาจากพ่อแม่เดียวกัน อย่างไรก็ตามในกรณีของน้องเซนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มีลูกแต่ละคนก็ต้องมีการตรวจกันก่อนว่าลูกแต่ละคนเนี่ยเป็นโรคธาลัสซีเมียหรือไม่เพราะเนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคซีดพันธุกรรมธาลัสซีเมีย 25% และถ้าเกิดเด็กเราน้องของน้องเซนเนี่ยไม่เป็นโรคก็จะต้องมีการตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งว่ามีเนื้อเยื่อตรงกันหรือไม่นะครับซึ่งโอกาสที่เนื้อตรงกันในพี่น้องท้องเดียวกันก็อีก 25% เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโอกาสที่น้องของน้องเซนเนี่ยจะมีโอกาสที่ไม่เป็นโรคเนี่ย นะครับซึ่งจะมาใช้ได้ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นโรคแล้วก็ต้องมีการตรวจอีกเหมือนกันว่าเนื้อเยื่อตรงกันหรือไม่ซึ่งโอกาสที่เนื้อเยื่อตรงกันก็คือแค่ 25% เท่านั้น ในกรณีที่ไม่สามารถ หาผู้บริจาคจากพี่น้องเพราะเนื่องจากว่าพี่น้องมีไม่ตรงกันเราก็อาจจะไปหาจากผู้บริจาคจากคนอื่นนะครับซึ่งตอนนี้ทางสภากาชาดไทยเนี่ย มีศูนย์รวบรวมข้อมูลของผู้บริจาคเนี่ยประมาณ 150,000 คนนะครับ ซึ่งศูนย์เหล่านี้เนี่ยศูนย์สภากาชาดไทยเนี่ยจะเจาะเลือดของผู้บริจาคโลหิต แต่จะนำไปตรวจ HLA หรือเนื้อเยื่อ แล้วก็เป็นแผนเป็น Data ใส่ไว้ในคอมพิวเตอร์ ถ้าผู้ป่วยท่านใดเนี่ยหาไขกระดูกจากพี่น้องไม่ได้ ก็จะมีการส่งผลเนื้อเยื่อหรือ HLA เนี่ยไปที่สภากาชาดไทย เพื่อไปหาผู้บริจาคคนอื่น อย่างไรก็ตามโอกาสที่ผู้บริจาคคนอื่นที่ไม่ใช่พี่น้องเนี่ยที่จะตรงกับผู้ป่วยเนี่ยประมาณ 1 ต่อ 50,000 นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ เราจะได้ผู้บริจาคคนอื่นเนี่ยจะต้องมีแหล่งข้อมูลหรือจำนวนผู้บริจาคเนี่ยเยอะนะครับ ซึ่งในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมีจำนวนประมาณ 150,000 คนครับ วิธีการที่จะป้องกันอีกขั้นตอนหนึ่งที่อยากต้องการที่จะไม่ให้ลูกเป็นโรคซีดพันธุกรรมธาลัสซีเมีย อันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คู่สามีภรรยาเนี่ย นอกจากการที่เราจะมีการวางแผนครอบครัวในเรื่องการมีบุตรแล้วเนี่ยความพร้อมของการมีบุตรที่จะเป็นบุตรที่สมบูรณ์หรือแข็งแรงเนี่ยขั้นตอนนึงก็คือการตรวจเลือดของคู่สามีภรรยาทุกคู่ว่า มีเป็นพาหะของโรคธาลัสซีเมียหรือไม่ ซึ่งก็จะปรึกษาได้กับทางสูตินรีแพทย์และทางกุมารแพทย์ว่า คู่สามีภรรยานั้นน่ะเป็นพาหะของโรคธาลัสซีเมียหรือไม่ โดยการตรวจเลือดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าทั้งคู่เป็นพาหะของโรคซีดพันธุกรรมธาลัสซีเมีย ก็จะต้องมีการปรึกษาสูตินรีแพทย์ว่าจะดำเนินการอย่างไรในการมีบุตรนะที่จะไม่เป็นโรคซีดพันธุกรรมธาลัสซีเมียครับ
ทราบว่าเป็นเนี่ยช่วงแรกก็รับมือไม่ไหวเหมือนกันเราก็ร้องไห้เสียใจอยู่พักใหญ่เหมือนกันเพราะว่าคือเขาเป็นหนึ่งคือเป็นลูกคนแรก แล้วก็เป็นคนโตด้วยแล้วก็ เราก็ยังไง กลัวไปหมดอะค่ะเพราะว่ากลัวที่จะเสียเขาไปเพราะว่า เราไม่หนึ่งเลยเราไม่มีความรู้ในเรื่องของการโรคนี้มันเป็นยังไงคืออะไรด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะรับมือกับมันยังไงแล้วโอ้โหคือคุยกับหมอช่วงแรกนี่เราก็ออกมามึนๆจำข้อมูลแทบไม่ได้หมดนะคะเพราะว่ามันเป็นการรักษาระยะยาวที่มีทั้งเรื่องของการภาวะแทรกซ้อนอะไรต่างๆคือตัวเราต้องพร้อมนอกจากคือทางหมอพร้อมโรงพยาบาลที่ดูแลพร้อมเราก็ต้องพร้อมด้วยโดยเฉพาะภาวะที่ถูกดึงเข้ามาในเรื่องของการปลูกถ่ายเนี่ยโอ้ยต้องเรียกว่าต้องทำใจเยอะๆเข้มแข็งแล้วก็พยายามให้เหตุผลกับเรื่องราวทั้งหมดตลอดค่ะมีอะไรต้องรีบถามอาจารย์ถามพยาบาลอยู่ตลอด เรามีชีวิตอยู่กับการนับเวลาถอยหลังของลูกอะว่าลูกเราจะมีชีวิตอยู่ไปถึงแค่ไหน ลูกจะอยู่ได้ถึงกี่ปีกี่ขวบเนี้ยเราจะไปซื้ออะไรให้ลูกเราสักชิ้นหนึ่งเราคิดไปต่างๆนานาว่าแบบเราจะได้อยู่กับลูกอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้เงี้ยมันคิดไปมากมายอ่ะแล้วทุกเดือนเราต้องจูงลูกไปให้เจ็บอ่ะจูงลูกไปให้เลือดเงี้ยแล้วต้องมานั่งแบบให้ลูกกินยาขับเหล็กให้ลูกต้องมานั่งยอมรับความผิดปกติที่ลูกเราไม่เหมือนคนอื่นมันก็แย่พออยู่แล้วกับตัวเองก็ต้องมานั่งทำใจยอมรับแบบเนี่ยชีวิตเก่าอ่ะมันวังวนมันเป็นอย่างเงี้ยแต่พอชีวิตใหม่เนี่ยคือมันใหม่ยังไงคือมันใหม่เพื่อที่เราจะไปเหมือนคนอื่นไงบางทีเราก็ต้องการแค่นี้คนเรามันก็ต้องการแค่เหมือนกับคนอื่นเขามันก็ happy แล้วอะลูกเราเล่นพละได้ไปโรงเรียนได้ไม่ต้องหยุดเรียนเป็นประจำ เรียนหนังสือมีกระเป๋านักเรียนได้ใส่ชุดนักเรียนตอนเช้าออกบ้านไปโรงเรียนเนี่ยมันก็เป็นความสุขที่สุดละ นี่ก็ถือเป็นชีวิตใหม่ที่เราแสวงหาละเนี่ยคือ New Life ของเราละ
ตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วว่ายน้ำได้ แล้วก็ วิ่งเล่นได้เกือบเหมือนคนอื่นเขาแล้ว ขอขอบคุณแม่และคุณพ่อมากๆเลยนะครับ ที่อุตส่าห์ช่วยเลี้ยงดูตอนที่อยู่โรงพยาบาลอยากจะขอบคุณน้องพัตติและน้องเซที่ลงมาเกิดในตอนที่ผมป่วยในวันนั้นนะครับขอบคุณคุณหมอกับพี่พยาบาลที่ช่วยดูแลให้ด้วยนะครับ